พี่นะ <laughs> เอาแล้วครับพี่นะ ดู ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ดีผมว่าจะมาดูแม่น้ำที่นี่นะครับ ว่าจะมา
เออ
ดูว่ามีปลาอะไรไหมเนาะ สวัสดีพี่ๆนะนะผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านเช่นเคยเลยนะครับพี่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาถึงที่โคราชแล้วนะครับผมก็ มาออกหมายนะครับต่างอำเภอนะพี่นะครับซึ่งเป็นข้างหน้าผมนี่เลยนะครับ นี่นะครับไฟแดงนะครับ เป็นอำเภอสูงเนินนะครับผมก็มาสำรวจหมายใหม่เนาะพี่นะเนาะ ก็ลองมาดูว่ามันมีตัวไหมนะครับพอดีมี เอ่อ เอฟ ซี นะครับที่ได้แจ้งผมมาเนาะว่า แถวนี้ก็พอมีหมายนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองมาดูเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะพี่นะครับ ครับพี่ๆนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนะทุกท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามากดไลค์แล้วก็ได้เข้ามาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับพี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยฮะซึ่งจะต้องผ่านในตัวอำเภอนะครับไปเลยครับพี่นะครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นช่วงที่เขาปิดน้ำเนี่ยน้ำมันจะเล็กเลยใช่ไหมพี่
เอ่อช่วงที่ว่าน้ำแห้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็มันจะลงแห้งใสมันจะเห็นเป็นแบบตรงนี้มันจะเป็นนูนดินทรายแล้วเป็นร่อง
อืม
เป็นร่องอยู่เป็นบางที่ครับ
ผมว่าแถวรกๆข้างบนน่าจะมีปลาแรดชุกอยู่เนาะ
โอ้เยอะครับพี่ <laughs> ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบพวกกอไผ่อะไรเนี่ยครับ
อืม อืม
ล้มลงดินเยอะ เยอะ แต่ว่ามันจะรกหน่อยจะเดินเข้าไปครับ
อืม ครับ ผมดูคือแถวนี้ผมยังไม่เคยมาเลยไงแต่เห็นหลายท่านแจ้งมาว่ามันก็พอมีปลาแรดอยู่เนาะ
อ๋อครับใช่
ผมอาจจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการยิงปลาแรดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อพี่มาไอ้ ยูทูบ ไอ้พวก
ใช่ใช่ผมทำช่องยูทูบ
ที่มีกล้อง
ใช่ใช่
ไอ้ยิงปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมแต่ว่าคือเลาะไปข้างบนนี่คือมีมีหลายเนาะ
เยอะครับปลาแรดอ่ะผมเคยตรงเนี้ยผมเคยยังตกได้เลยปลาแรด
<laughs>
ตรงเนี้ย
อืม
ตัวใหญ่สุดก็ประมาณโลกว่าเกือบสองโลที่ผมได้ตรงเนี้ย
อืมอืมอืม อืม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  แต่ถ้ามันลอยคือถ้าเป็นไซส์ใหญ่มันจะไม่กินเหยื่อแล้วพี่ไซส์ใหญ่ไซส์สามสี่โลอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ไม่กินโอ้แต่แต่ตัวใหญ่โอ้ดำแบบหัวโหนกเลยพี่ตัวใหญ่จริง
อืมอืมอืม
มันก็ตอนแรกมันก็วิ่งวิ่งไปวิ่งมาเยอะขึ้นตรงนี้แหละวิ่งไปวิ่งมา แต่ตัวใหญ่จริงๆพี่
ครับผม
เข้าไปนี่แหละ
เข้าไปข้างในเนาะ
ที่ผมมุดยิงปลาจริงๆโอ้โห
<laughs> เออ
ขนาดนี้มันจะลอย
ครับ
มันจะลอยอยู่เหนือ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอเดินไปดูแล้วกันเนาะ
ครับครับพี่
ขอบคุณลุงมากนะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันมันจะรกพี่แต่ก่อนอ่ะ
เออ
มันคนมันจะเดินเข้าไปตกปลาไปยิงปลาอะไรบ่อย
เออเออเออ ครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันรกหรือเปล่า
<laughs> ครับผม
ครับพี่
เออพี่ก็มาตกปลาสี่คันแล้วพี่เนาะ
ครับ
ครับผมชาวบ้านก็มาตกปลานะวันนี้ครับ ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ดีนะครับ แถวนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะนี่ <sighs> เดี๋ยวเราไปเคลียร์เราไปลุยกันเลยเนาะพี่นาเนาะ ครับผมพี่นะครับผมก็มาถึงจุดหมายนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำลำตะคองนะครับ ก็ เอาแล้วครับ <laughs> เพิ่งมาถึงนะพี่นะ ครับ ดู ครับผมสวัสดีคร
ครัับ
บ
ทำอะไรครับเนี่ย
ดีผมว่าจะมาดูแม่น้ำที่นี่ครับ ว่าจะมา
เออ
ดูว่ามีปลาอะไรไหมเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันมีปลาอะไรไหม
ใช้อะไรอยู่ครับ
ใช้เป็นหน้าไม้ครับ
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวขอดูกันนะครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
จากสีคิ้วครับ <laughs>
อ๋อ อ๋อหน้าไม้
ครับ
ทุกวันหรือเปล่าครับนี่
ก็ออกบ่อยครับพอดีผมผมทำช่องด้วยครับ พอดีผมทำช่องด้วยเนาะ
ยังไม่ได้ใส่ยางนะครับ
อืมไม่ได้ใส่ยางไม่ได้ใส่ลูกดอก อ่าขอความรู้หน่อยสิครับพอดีผมทำช่อง YouTube เนาะ เอ่ออยากจะขอความรู้เกี่ยวกับเจ้าหน้าไม้เนี่ยครับว่าเวลาเรา
ก็
พกพาไปในที่ชุมชนเนาะ อ่าเราควรจะพกพายังไงเพื่อไม่ให้ มีความรู้สึกอันตรายต่ออ่า คนที่เขาอยู่ละแวกนั้นเนาะแล้วก็การพกพายังไงเพื่อที่มันจะไม่ได้ผิดต่อข้อกฎหมายเนาะ ครับหน้าเจ้าหน้าไม้ตัวนี้
ก็สำหรับปืนหน้าไม้นี่นะครับ ถ้าตามหลักกฎหมายแล้วก็ จะอยู่ใน หมวดของเอ่อตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ ปืนหน้าไม้นี่ถ้า มันมันก็เท่ากับอาวุธเทียมอาวุธปืนนะครับ ก็เหมือนกัน
สิ่ง ครับผม
ก็ในการพกพานี่ก็ให้หาอะไรคลุมปิดมิดชิด
อืม
เราแบบเขาว่าถ้าเราไปแบบนี้เลยอ่ะเขาก็จะมองว่าเป็นปืนอ่ะ
ครับ
เป็นปืนนะครับ
ถือว่าดีดีมากเนาะที่ได้ได้แชร์สิ่งดีๆเนาะเพราะว่าผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ
ก็
ที่
ก็ถ้าเกิดว่า ตามมาตราตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าพกไป ในเขตพื้นที่เมือง
ครับผม
ชุมชน ทางสาธารณะ
ครับ
โดยเปิดเผย
ครับ
และไม่มีเหตุอันควรอย่างนี้ครับ ก็จะมีความผิด ตามมาตรา
อืม
ตามประมวลกฎหมายมาตราสามหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็
ครับผม
จะ ระวางโทษปรับประมาณ หนึ่งพัน บาท
ครับ
และจะและศาลจะมีคำสั่ง ริบริบอาวุธนี้นะครับ
ครับผม โอ้
ก็ถ้าจะพกจริง ๆ ก็ให้หาอะไรมาคุมไว้
เออเออเออ
พวกเช่นถุงดำ
เออเออ
ผ้าอย่างนี้ครับคุมไว้ แล้วก็
ครับ
การพกพานี่ก็ ห้าม ห้ามใส่อุปกรณ์คือค้างไว้
อืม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 คือ
ขึ้นลำไว้อย่างนี้ครับ
ในลักษณะแบบนี้นี่คือคือได้ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้ได้แต่ว่าเราแต่ว่าเราก็ต้องหาหาผ้าหาอะไรมาคลุมนะครับ
ได้อยู่เนาะ อืม ก็คือถ้าเข้าเมืองหรือว่าเข้าไปที่ชุมชนก็ต้องควรจะต้องต้องเก็บไว้เนาะ
ใช่ครับก็
ควรจะต้องหาอะไรคลุมไว้ถอดยางถอดลูกดอกออกเนาะ
ปิดให้มิดชิดหน่อยครับ ใช่ครับ
ผมว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ ก็เป็นตำรวจเนาะได้เข้ามาพูดคุยกับประชาชนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่มันดีมากนะ
ครับ
เพราะว่าตำรวจ จริงๆตำรวจดีๆครับโอ้โหมีเยอะมากนะครับไม่ใช่มีไม่เยอะนะครับมีเยอะนะตำรวจก็ เนาะผมขอขอบคุณมากนะครับที่ท่านทั้งสองเนาะ ได้ได้ได้เข้ามาพูดคุยกับผมเออ
แล้วปกติยิงไหนครับเนี่ย
และ
ปกติก็ผมก็จะเลาะแต่แถวลำตะคองเนี่ยแหละครับก็จริงๆก็อยู่แถวโคเออสีคิ้วเนาะแต่พอดีมี พี่ๆนะนะแบบติดตามผมเขาบอกว่าให้ลองมาดูแถวสูงเนินดู ก็เลยมาลองดู โอ้มาเจอ ตำรวจที่ดีเราก็รู้ความรู้สึกแบบอบอุ่นใจมากนะจริงๆตำรวจดีมีเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ
ครับ
เออบางคนเขาก็อาจจะแบบ มีดีไม่ดีอะไรบ้างเนาะแต่ว่าจริงๆตำรวจดี เยอะครับ ตำรวจสูงเนินนะครับโอ้ดีมากนะครับกันเองมากนะไม่แพ้ตำรวจสีคิ้วบ้านเราเลยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งแนะนำนะครับนะไอ้บ่อเราต้องดูว่าบ่อไหนเป็นบ่อธรรมชาติ
เออ ครับ เออเออเออ
คลองธรรมชาตินะ
ครับ
อย่างคลองพวกนี้ที่ก็ลอกเขาที่ไม่ได้นะครับนะ
ครับครับตรงนี้เข้าใจอยู่
ผิดกฎหมายเขตลักทรัพย์เลย
เออเออครับตรงนี้เข้าใจอยู่
นะครับเราต้องดูว่าคลองไหนเป็นคลองธรรมชาติ
เออเออเออ
ที่สามารถเข้าไปได้
ครับ
บางคนไปยิงในบ่อที่เขาขุดในนา
เออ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 
เห็นว่ามีปลาเยอะไปยิงนี่ผิด
เออพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เออผมก็ส่วนใหญ่
เราต้องดูว่าเป็นคลองสาธารณะ
เออก็จะมาหาตามคลองเนี่ยครับก็มาหาไปเรื่อยๆหาทำคลิปอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับที่ได้เข้ามาให้ข้อกฎหมายเนาะ
ครับผม ปืนสวย
ต้องขอบคุณมากเลยเออจริงตำรวจก็ ดีมีเยอะมากเลยครับโอ้โหรู้สึกแบบดีใจเนาะ ก็เป็นข้อมูลดีๆให้กับนักยิงปลาหลายๆท่านเนาะ
ครับครับ
ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆอีกครั้งเลยนะครับ
ครับ ไปแล้วครับ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ ครับผมพี่นะครับ หลังจากที่ผมไปถามนะครับ พี่คนที่ตกปลาเนาะ เขาก็ได้บอกข้อมูลดีนะครับเขาบอกว่าแถวนี้นะครับถ้าเป็นช่วงน้ำลงครับ ปลาแรดขึ้นเยอะแต่ว่าช่วงนี้ครับเนี่ยครับพี่นะครับ น้ำที่ไหลมาจากทางบ้านผมนะครับน้ำมันจะเหลืองๆหน่อยฮะ แต่ว่าทางบ้านผมน้ำใสนะครับแต่ว่าแถวนี้น้ำมันจะเหลืองๆหน่อยเนาะ ซึ่งท่านก็บอกนะครับว่าปลาเยอะมากครับพี่นะครับ แต่ผมก็เดินมาข้างบนนะตั้งกล้องเนาะกำลังจะ คุยกับพี่นะท่านครับ และแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นแล้ว ครับผมสายตรวจทั้งสองท่านนะครับก็ขับรถผ่านมาเนาะ ซึ่งท่านก็ได้วนเข้ามานะครับ ผมเองนะครับก็รู้สึกแบบดีใจนะแล้วก็แบบไม่เหมือนหลายๆคลิปก่อนนะพี่นะเนาะ ก็รู้สึกเจอว่าท่านทั้งสองคนก็ดีมากนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าจริงๆนะครับการใช้หน้าไม้ของเราเนี่ยครับ จริงๆนะครับมันไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าเรา มาในที่ชุมชนเนาะเราควรจะเก็บยางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บลูกดอกนะครับให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เราก็มาถึงจุดที่แบบไม่มีคนนะครับเราค่อยแกะใส่แล้วก็ค่อยไปอยู่ในจุดที่ไม่มีคนครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับตำรวจสูงเนินนะครับซึ่ง จริงๆนะครับตำรวจดีๆมีเยอะนะครับพี่ๆนาๆทุกท่านครับไม่ใช่มีไม่เยอะนะครับก็มีเยอะเลยนะครับ ครับมันก็คนที่เขา ไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะส่วนที่ดีก็มีเยอะมากครับท่านทั้งสองก็ได้เข้ามาพูดคุยนะครับได้เข้ามาคุยแบบกันเองท่านก็ออกตรวจแถวนี้ครับ ก็บังเอิญนะ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมานะครับ เขตสูงเนินนะบังเอิญนะครับก็เจอท่านเนาะแต่เราก็มีความรู้สึกแบบ เอ่อตื่นตื่นเต้นอยู่นะแต่ว่าจากเหตุการณ์ทั้งสองครั้งมาเนาะเราก็ได้ เข้าใจนะครับก็ท่านก็ได้อธิบายดีมากนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจน้อยพี่นะเนาะก็อยากใช้พี่นะทุกท่านนะครับก็ เวลาใช้หน้าไม้นะครับเราก็ควรจะแบบพกพาให้ดีเนาะพี่นะเนาะถ้าเราพบจงแจ้งอย่างนี้ไปในตัวเมืองนะครับผิดแน่นอนนะครับผิดแน่นอนนะ <laughs> แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับพี่นะครับ ซึ่งน้ำมันจะเหลืองหน่อยนะเดี๋ยวผมจะ คิดว่าไหนๆก็มาเนาะเดี๋ยวจะลองไปนั่งแวะแป๊บนึงนะว่ามันมีตัวไหมเนาะพี่นะเนาะ คือน้ำมันเหลืองครับถ้าน้ำมันใสผมว่าดีมากเลยนะครับ แต่ว่าน้ำมันเหลืองครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูเล็กน้อยตรงนั้นว่ามัน มีไหมถ้าไม่มีก็อาจอาจจะต้องกลับเลยครับ <laughs> ตื่นเต้นหน่อย <laughs> ครับผมพี่นะครับผมว่าสิ่งที่ผมถามเนี่ยนะครับผมว่าคือมันคลิกขึ้นมาทันทีเลยครับ ก็อยากจะหาข้อมูลดีๆนะครับ ไหนๆก็เจอท่านแล้วเนาะก็ถามท่าน เพื่อให้ข้อมูลตรงส่วนนี้ครับให้กับ คือมือใหม่ก็ดีมือเก่าก็ดีนะครับได้รับทราบเนาะถึงการใช้หน้าไม้นะครับเวลาการที่เราเจอกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าเรา ควรจะปฏิบัติยังไงเนาะควรจะพูดอะไรลักษณะไหนมาไหนเนาะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วครับพี่นะครับ ครับผมพี่นะครับ โอ้เป็นหมายสวยมากเลยพี่นะ ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่ผมจอดรถเลยนะครับ นี่โอ้เป็นต้นไม้ล้มฮะ นี่ครับ แล้วก็เป็นกอไผ่นี่ฮะ โอ้ ผมก็นั่งมาน่าจะประมาณยี่สิบนาทีครับ <laughs> รู้สึกว่าบิวว่าบิวไงไม่รู้ <laughs> ครับผม <sighs> ผมอาจจะพอการยิงแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่นะเนาะ <laughs> วันนี้ตื่นเต้นยังไงไม่รู้ฮะ <laughs> ครับผม <sighs> เป็นหมายที่สวยมากเลยนี่ โหหมายสวยมากนะนี่ ผมว่ามีตัวแน่นอนฮะแต่ ติดตรงที่ว่า ผมยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> รู้สึกจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวไงไม่รู้ครับพี่นะครับ <sighs> ครับผมพี่นะครับ <laughs> เนาะเดี๋ยวบนหลังเราค่อยมาใหม่เนาะพี่นะเนาะ เพราะว่า วันนี้ตื่นเต้นไงไม่รู้ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถแล้วเนาะพี่นะเนาะ ซึ่งผมดูแล้วมันน้ำก็ยังถือว่าเหลืองอยู่ครับ ตามท่อนไม้อะไรพวกนี้ตามกอไผ่อะไรพวกนี้ผมว่ายังถือว่าพอมองเห็นอยู่แต่ถ้าเลยจากนั้นไปมันก็จะเหลืองเลยครับพี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่รถเนาะพี่นะเนาะ ครับผมพี่ๆนะครับ หมายที่ผมไปดูนะครับสวยงามมากเลยนะครับ แต่เนื่องด้วยน้ำมันเหลืองด้วยครับ บวกกับว่าวันนี้ <laughs> ตกใจหน่อยครับ ครับผมพี่นะครับวันนี้ผมก็ฟาวนะครับไม่ได้ปลาเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการสำรวจหมายใหม่นะครับ แต่วันนี้นะครับถึงผมไม่ได้ปลานะครับแต่ผมยังได้ความรู้ดีๆนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะแบ่งกับพี่ๆนะๆทุกๆท่านที่เป็นนักยิงปลาทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่นะครับผมว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้ความรู้สึกว่า ผมก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่สามารถที่แบบ หาสิ่งดีๆให้พี่นะทุกท่านได้ครับผมเองก็ดีใจนะและก็ถือว่าเป็นความรู้ให้กับผมด้วยครับพี่นะครับ ครับผมพี่นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ปลานะครับผมแต่ได้ความรู้ดีๆนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณตำรวจทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับที่ได้ให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็ได้เข้ามาพูดจากับประชาชนแบบกันเองครับที่เข้าใจในช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้ครับกับการหาปลาหาเช้ากินค่ำเนาะพี่นะเนาะ ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ ครับผมพี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฟาวนะครับ สำหรับพี่ๆนะทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ได้เข้ามากดไลค์ให้กำลังใจผมนะครับผมก็รู้มีความรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับพี่ๆนะทุกๆท่านครับสำหรับพี่ๆนะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับถ้าดูแล้วถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมเสิร์ชหนุ่มชาวดอยหนุ่มม้งนะครับ ผมและครอบครัวรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งเลยนะครับก่อนผมจะกลับบ้านนะครับพี่นะครับหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ผมคิดไว้นะครับ นี่แหละครับพี่ๆนะครับ การที่เราจะไปไหนนะครับเราก็ควรจะต้องเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับพี่นะครับต้องเก็บให้เรียบร้อยเลยครับเก็บลูกดอกเก็บยางเนาะให้เรียบร้อยแล้วก็ผ้าคลุมมิดชิดนะครับโอเคนะครับผมขอเคลียร์เลยนะครับ ครับผม และผมก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับพี่นะครับ ต้องเก็บให้มิดชิดแบบนี้นะครับถอดดอกถอดลูกดอกถอดลูกยางออกนะครับโอเคครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ